มึงไปดูครอบครัวในสมัยก่อนเราไปถามพ่อเราแม่เราอ่ะ โคตรพ่อโคตรแม่เราเราไปถามเขาดูนะสมัยก่อนพ่อแม่เขาเลี้ยงกันยังไงนี่มือข้างหนึ่งตีนข้างหนึ่งนี่กูบอกให้ บางคนนี่ถึงขั้นจับแขวนขืนแล้วเอาไม้ตี ถูลู่ถูกังกันมาไปถามรุ่นพ่อรุ่นแม่เราน่ะเขาปู่ย่าตายายเขาเลี้ยงพ่อแม่เรามายังไงไม่มีคำว่าปลอบประโลมกูจะบอกให้ คนในสมัยก่อนมันเลยไม่มีปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้าไม่มีปัญหาเรื่องโรคแพนิค มันเลยไม่ต้องมีนักจิตวิทยาบำบัด อาจารย์บอกว่าการทำแท้งเป็นบาป แล้วเราอัลตราซาวด์พบว่าลูกผิดปกติทางกายภาพหรือสมองเป็นดาวน์ซินโดรม ถ้าเรายึดในหลักคำสอนแต่ทำให้เด็กโตมาต้องเผชิญชีวิตกับความลำบากมันจะเป็นการสร้าง วงเวียนกรรมกับเขาไหม ก็ใช่ยังไงก็บาปกูก็ยังยืนยันว่าบาปเหมือนเดิม เพราะมันคือปาณาติบาตเขาจะเกิดมาพิการอย่างไรก็ตามนั่นมันเป็นสิ่งที่เขาเป็นเวรเป็นกรรมของเขาเป็นวิบากของเขา มึงไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทนเขาว่าเขาจะเกิดหรือไม่เกิด กูถามว่าถ้าเป็นมึง มึงอยากเกิดแม้มึงจะพิการ แต่มึงอยากเกิดแต่กูบอกว่ากูไม่อยากให้มึงเกิด มึงจะรู้สึกยังไง กูถามแค่นี้เลย กู อยากเกิดมาใช้ชีวิตแม้กูจะพิการมึงบอกว่าขโมยดวงได้ดวงของมึงแปลว่าอะไรกรรมเหรอ กูเห็นหลายคนนะพยายามเถียงกูว่าดวงเนี่ยเรียกว่ากรรม ถ้ากรรมคือการกระทำใครจะขโมยการกระทำมึงได้มึงตอบกูสิ มึงสามารถการขโมยการกระทำเลวของคนนี้ได้เหรอ มึงสามารถขโมยการกระทำของความดีของคนนี้ไปใช้แทนมึงได้เหรอ มึงสามารถขโมย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของแต่ละคนไปได้เหรอกูถามหน่อยมึงขโมยยังไง อธิบายวิธีให้กูฟังหน่อย ไหนใครขโมยได้ หาให้กูดูดิ ใคร มันไม่มีใครขโมยอะไรใครได้มันจะขโมยใครหาอะไรล่ะ นั่นมันเป็นความโง่ของมึงเอง ที่มึงไปโดนเขาหลอกเขาหลอกเอาตังค์มึงไม่ใช่ขโมยดวงมึงเขาขโมยเงินมึง แล้วมึงก็เอาเงินไปจ่ายเขาเองมึงจะโทษใครมึงโทษตัวมึงเองก่อนไม่ใช่ไปโทษคนอื่น สันดานคนในโลกกูเห็นปัญหาในโลกเนี้ย มึงกูถามกูถามว่ามึงนะ รายการโหนกระแสจัดเรื่องดวงเนี่ยหมอดูเนี่ยหลอกคนเนี่ยกี่ครั้งแล้วมึงตอบกูสิ กูว่าเทปรายการที่หมอดูร่างทรงมาออกรายการแล้วโดนหลอกเงินเนี่ย กูว่านับไม่ถ้วน เอาเฉพาะรายการโหนกระแสนะ นับไม่ถ้วน มึงเข็ดกันนะ ไม่เคยเข็ดถึงเวลามาปุ๊บเป็นไงมึงก็ด่าเขาอีนี่มันร่างทรงปลอมหมอดูปลอมฮวงจุ้ยปลอม หลอกเอาเงินมึงก็ด่าเขาเพราะอะไร เพราะว่ามันกำลังรับโทษ มันทำผิดจริงมันขโมยเงินเขามันโกงเงินเขามันหลอกเอาเงินเขา มึงว่าตำรวจจับหมอดูประเภทเหล่านี้ได้ไหมจับไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้หลอกเอาตังค์ เขาใช้ความเชื่อหากินกับพวกมึง กูจะบอกให้นะมึงจ้างตำรวจไปจับหมอดูมึงเชิญตำรวจไปจับหมอดูไม่มีทางที่มึงจะจับหมอดูได้เพราะอะไรก็มึงโง่ ไปหาเขาเอง มึงโง่ไปเชื่อตามที่เขาบอกมึงเองเขาไม่ได้หลอกอะไรมึงเลย เขาไม่ได้ฉ้อโกงมึงเลยมึงให้โดยเสน่หา มึงจะฟ้องร้องเอาอะไรได้ มึงศรัทธาเขาไม่โงหัว ไม่มีสติสัมปชัญญะ เชื่อด้วยความงมงายไร้สาระไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายมึงก็เชื่อ เขาบอกให้มึงซื้ออะไรมึงก็ซื้อเขาบอกให้มึงจ่ายอะไรมึงก็จ่ายเขาบอกให้มึงทำบุญอะไรมึงก็ทำ เขาบอกให้มึงเอาเงินตรงนั้นมาจ่ายตรงนี้เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามึงก็จ่าย จ่ายจนหมดเนื้อหมดตัว จ่ายไปเป็นจนหมดเนื้อหมดตัวเพิ่งจะรู้สึกว่าไม่ใช่มึงเอ๊ะช้าไปหรือเปล่า กูถามมึงแค่นี้มึงเอ๊ะช้าไปหรือเปล่ามึงไปถามไปเลยนะเดี๋ยวเวลามีการสัมภาษณ์เรื่องพวกนี้นะจะมีคำถามที่ถามมาแล้วมันจะตอบว่าเราก็เริ่มรู้สึกเอะใจแล้วมึงไปฟังได้เลยจะมีคำนี้แน่นอน กูท้าเลยยังไงก็ต้องมีคำนี้เริ่มรู้สึกเอะใจว่าไม่ใช่แล้ว มันเริ่มรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจแล้วว่าไม่ใช่แล้วมันรู้สึกแบบแปลกๆแล้วมันรู้สึกแบบว่าที่เขาแนะนำเรามามันเริ่มไม่ใช่แล้วมันเริ่มไม่เป็นไปตามนี้มันเริ่มไม่เป็นไปตามนั้นมันเริ่มไม่เป็นไปตามที่เขาพูดมันเริ่มไม่เป็นไปตามที่เขาบอกมันเริ่มรู้สึกเอะใจเอะใจ แล้วพิธีกรถามแล้วก่อนหน้านี้ไม่เอะใจเลยมันไม่เอะใจเลย เพราะเราเชื่อไงเราศรัทธาเขาไงเห็นไหม มึงไปดูได้เลยบริบทเดิมๆสคริปต์เดิมๆ pattern เดิมๆเรื่องซ้ำเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย กูถามจริง มีอะไรเปลี่ยนจากนี้ไหมไม่มีแต่ที่ไม่เคยเปลี่ยนที่เปลี่ยนไปคืออะไรรู้ไหม ที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยคืออะไรรู้ไหมคือพวกมึงโง่คือเดิม ไม่เคยเปลี่ยน เขาจะเอาตัวอย่างร่างทรงหมอดูมาให้มึงเป็นตัวอย่างว่าอย่าไปเชื่อ อย่าไปดู แค่ไหนก็ตามกี่เคสก็ตามกี่คนก็ตามแต่มึงเชื่อไหมไม่เชื่อ มึงบอกเป็นที่ส่วนบุคคล เป็นที่ตัวบุคคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลทำแล้วสบายใจ แต่วันหนึ่งมึงไม่สบายใจมึงด่าหมอดูมึงจะฟ้องร้องหมอดู มึงจะลากหมอดูเข้าตารางกูถามว่าใครเป็นต้นเหตุมึง ตัวมึงมันโง่จะโทษใคร ก็ต้องโทษที่ตัวมึงเอง